สวัสดีครับกับผมโจ้กฤตรัช บุษยบัณฑูรขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยศิลปากร
Kiss me, you fool.
และสำหรับ Jele Beautie นะครับก็มีด้วยกันอยู่หลายรสชาติ ใครที่อยากมีผิวขาวสวย โจ้ขอแนะนำ Jele Beautie กลูตาไทโอนผสม zinc ส่วนใครที่อยากมีผิวสวยเด้งเรียบเนียน ต้องสูตรนี้ครับ คอลลาเจนผสมวิตามินซี ดึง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 ต่อไปเป็นสูตรวิตามินไตรมิตรวิตามิน3สหาย ACE ช่วยบำรุงให้ผิวชุ่มชื้นมีน้ำมีนวลและดูอ่อนเยาว์ หมดสักที
โจ้ยังเหลืออีกรสนึง
อะไรนะ
ยังเหลืออีกรสนึง
ยังเหลืออีกรสหนึ่งไหนไหนไหนดูสิ โอ้ยไม่เคยกินเว้ย โกจิเบอรี่ผสมสารสกัดจากดอกกุหลาบ บวกวิตามินเอ โกจิเบอรี่ช่วยให้ดวงตาสดใส เฮ้ย ดวงตาสดใสมาก มีประโยชน์ขนาดนี้ขอกินทุกรสเลยละกัน อร่อยมากเลย อร่อยมาก <coughs> Jele Beautie อร่อยดีมีวิตามิน